ก็คือเราจะไปออกรถกันแรงเกินทุกคน
คือเวฟ
คือแบบขับไปไหนก็ ไปแดกเขา โอเคผมก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khampan Channel เออนะผมนะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะผมไม่มีอะไรมากจริงๆนะก็คือเราจะไปออกรถกัน เอ๊ะ แม่งก็คือเวฟแม่งแรงเกินทุกคน คือแบบขับไปไหนก็ ไปแดกเขานะอยู่ต้องเอาเชือกมัดไว้แล้วนะผมเพราะไม่ได้แล้วก็คือเวฟแม่งแรงเกินนะไปแดกคนอื่นไปหมดเลย
นี่คุยกับใคร
นะไอ้พวกสามร้อยนะพวกฟอร์ทรงฟอร์ท่านะ โดนแดกหมดเลยนะ ไม่ไหวไม่ไหวนะครับต้องไปออกรถใหม่นะเดี๋ยวเขาสู้ไม่ได้ <laughs> ขี้โม้ชิบหายหยอกหยอกหยอกนะผมนะก็คือ เวฟแม่งมันไม่ผ่านตาตำรวจนะผม ตำรวจจ้องจะเล่นตลอดก็เลยว่าเดี๋ยวออกรถใหม่ดีกว่านะผมเพื่อไม่เป็นการ ไปเตาตังให้มันเออนั่นแหละนะผม ก็คือเราจะไปออกรถกันนะผมว่าจะเป็นรุ่นไหนสีอะไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมคลิปนี้ขอสัก หนึ่งร้อยไลค์เออหนึ่งร้อยไลค์นะผมโอเค ก็เดี๋ยวผมรอประมาณแปดโมงผมจะไปออกรถแล้วนะก็เดี๋ยวตอนนี้เรารอ เวลาอยู่เพราะบริษัทยังไม่เปิดอืม โอเคครับผมก็เดี๋ยวขอตัดคลิปไปตอนเดินทางกันเลยดีกว่านะฮะ
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้เรามาถึงศูนย์กันละ นี่ให้ดูรถก่อน มีรถหลายรุ่นมากนะแต่ว่าไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าอันไหนของผมนะก็แน่นอนครับผมจะซื้อนี่ ลีดร้อยยี่ห้านะเขาได้ได้ได้ข่าวว่าแรงจริงนะผมลีดนะโอเคเดี๋ยวเราจะ ดูรถกันที่นี่มีรถหลายคันมากนะผมนะกิจทวีภูขันนะผมโอ้ย X-Max เฮ้ยทุกคน X-Max X-Max พามาดู X-Max ดีนี่นะผม X-Max ตัวใหม่นะผมนี่ ทั้งสีแดงสีกรม มีของหมดเลยนะ โอ้สุดจริงนะก็เดี๋ยวเราจะไปออกรถกันนะผมดอก อุ้ยทุกคนมีรถของเยอะมากแล้วไม่ว่าจะเป็นพิเซกขาวเทาอะไรก็มีหมดไปเลยนะก็นะครับเราจะเอาลีดร้อยห้านี่ เขาว่าแดก สามร้อยห้าสิบเยอะมากเลยนะผม อ่ะก็เดี๋ยวเราจะรอคิวนิดนึงรอทำเรื่องอยู่นิดนึงก็เดี๋ยวเราจะให้ถ่ายดูอีกทีหนึ่งตอนได้รถนะผมโอเค โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์กิจวีไทยขุขันธ์นะผมเวลาตอนนี้เวลาเก้าโมงแล้วนะก็เดี๋ยวเราตอนนี้กำลังให้พี่แกกำลัง service รถให้นะผมไม่ว่าจะเป็นแบตเปลี่ยนอะไรนะผมก็เดี๋ยวเราจะขับรถกลับบ้านกันนะผมนะก็เดี๋ยวจะถ่ายตอนขับให้ดูคร่าวๆแล้วก็ถ่ายแบบว่า body มันนะผมโอเคแล้วผมก็เดี๋ยวขอเวลาทำเรื่องก่อน
โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างระหว่าง Forza Road Sync กับ Forza Standard นะผมนะ ก็คือเดี๋ยวของผมน่าจะเป็น Forza Road Sync นะผม Road Sync จะมีอุปกรณ์พิเศษตรงตรงนี้นะ ตรงนี้ของ Forza นะผมจะเป็นระบบเอ่อ Road Sync เป็นตัว sync กับโทรศัพท์นะผมเรียกว่าเป็นระบบบลูทูธนั่นเองนะก็สามารถควบคุมเพลงได้นะผมส่วนสิ่งที่สองที่แตกต่างไปนะผมก็จะเป็นล้อแม็กแม็กนะผมจะเป็นสีน้ำตาลไหมนะส่วนตัว Standard จะเป็นสีดำนะผมนะก็คร่าวๆประมาณนี้นะผมก็ไม่ค่อยรู้เยอะอะไรมากนะสอบ Forza ยังไม่ได้ศึกษาเลยนะก็เห็นว่าจะเป็นสีท่อตรงนี้ด้วยเปล่าที่จะเปลี่ยนไป ตัว Standard กับตัว Road Sync นะผมที่จะเปลี่ยนแปลงไปก็จะมีสามจุดหรือเปล่าอ๋อแล้วก็จุดนี้นะผม ทุกคนสังเกตดูนะมันจะเป็นโลโก้ทองนะผมแต่ถ้าเป็นตัว Standard จะเป็นโลโก้เลสนะ โอเคนะผมส่วนระบบนะผมปกติเลยนะ ส่วนหน้าไมค์ก็เหมือนกันแต่ว่าหน้าไมค์ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสามกับอันนี้ไม่เหมือนกันนะทุกคนดู อันนี้จะเป็นหน้าไมค์ Forza ของตัว สองพันยี่สิบสาม นะผมหรือว่าตัว Gen สองไอตัวที่หน้ามันจะเป็นเรียวๆแบบนี้นะ ตัวไฟเรียวแบบเนี้ยหน้าไมค์จะเปลี่ยนนะผม ส่วนถ้าเป็นตัวเก่านะไฟมันจะใหญ่ๆหน่อยคล้ายๆ พี ซี เอ็กซ์ นะ ได้นะผมก็โอเคก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมจะกลับไปถึงบ้านส่วน อี พี นี้ผมอาจจะไม่ได้รีวิวรถนะทุกคนอาจจะ search หาใน YouTube ได้เลยนะผมว่าระบบการใช้งานของ Road Sync มันเป็นยังไงนะผมนะก็ ปิดคลิปกันเลยดีกว่านะเพราะว่า คือเราอาจจะไม่ได้ขับรถกลับบ้านแล้วนะมันหลายอย่างมากเดี๋ยวเราต้องไปแวะวัดบ้างแวะนู่นแวะนี่นะผมหลายเจิมหลายอย่างก็คือเป็นคนแก่ แม่ผมแม่จะเอารถไปเจิมนะก็ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะผมก็เดี๋ยวเรารอติดตาม อี พี หน้าดีกว่าอะไรรถผมสั่งมาเต็มบ้านเลยนะผมเออเดี๋ยวก็จะใส่รีวิวให้ดูแล้วว่าเราจะแต่งอะไรตรงไหนบ้างแล้วสำหรับ Forza คันนี้นะ ศูนย์กิโลจะแต่งอะไรบ้างสุดแค่ไหนรอชม อี พี หน้าผมสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ถ้าชอบน้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมถึงหมื่น sub เร็วๆผมจะทำกิจกรรมแจกเสื้อแน่นอนไป